สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ครับเราก็มี Porsche Panamera ตัวล่าสุดครับ เข้ามาติดนี่ครับชุดลำโพงตรงรุ่น Groundzero ครับ ซึ่งเป็นลำโพงนะครับที่เอาไว้ใส่เข้ากับ Porsche ได้เลยนะครับซึ่งเรามาดูกันครับว่าตอนนี้ติดตั้งกันอยู่นะครับ นี่ครับนี่ก็คือลำโพง Porsche ของเดิมครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู body มันว่าถอดมาเป็นยังไงนะครับ ด้านนี้ครับเราได้ถอดเพื่อทำการติดตั้งครับด้านหน้าเป็นวูฟเฟอร์แปดนิ้วนะครับ ด้านหลังเป็นวูฟเฟอร์หกนิ้วนะครับ แต่ไปดูด้านนู้นครับ ด้านนี้ครับติดเสร็จเรียบร้อยซึ่งเราได้ทำการติด damp ด้วยนะครับ ลดเสียงรบกวนจากภายนอกแล้วก็ นี่ครับวูฟเฟอร์ Groundzero แปดนิ้วก็ใส่เข้าช่องเรียบร้อยนอกจากนั้นเราก็ยัง damp ด้วยครับเพื่อ เพิ่มความหนาแน่นแล้วก็ความแข็งแรงให้กับแผงประตูนี้ครับ ตัวเสียงกลางนะครับ Porsche คันนี้ข้างหน้าเนี่ยเป็นลำโพงสามทางครับ นี่ก็คือเสียงกลางเขาจะไว้ที่แผงประตูแบบตรงนี้ฮะให้ทุกท่านดู นะครับนี่ครับ แล้วก็ นี่ครับเป็นลำโพง Bose พลาสติกนะครับแม่เหล็กเป็นอลูมิเนียมธรรมดา เดี๋ยวถึงเวลาก็จะใส่ตัวนี้ Groundzero ครับตรงรุ่น ใส่แทนเข้าไปที่ช่องเดิมได้เลยแบบนี้นะครับทุกท่าน แล้วรถ Panamera คันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับทุกท่านครับ ลำโพงเข้าช่องทั้งหมดเลยนะครับดูว่าเสร็จแล้วแผงประตูทุกอย่าง เก็บเรียบร้อยนะครับเสียงกลางเข้าตรงนี้วูฟเฟอร์แปดนิ้วเข้าเรียบร้อย ประตูหลังนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยครับ tweeter อยู่ตรงนี้แล้วก็เสียงกลางหกนิ้วเข้าตรงนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบภายในกันดีกว่าครับ แล้วผมก็อยู่ใน Porsche Panamera คันนี้นะครับซึ่ง หน้าจอตอนนี้ครับใส่ระบบ เอ แอล เอส ซึ่งทำให้เป็น Android ได้นะครับ กล่อง เอ แอล เอส ก็ง่ายมากครับ อยู่ตรงนี้เสียบเข้า ยู เอส บี เท่านั้นเองครับ เรามาดูลูกเล่นกันครับว่าตัวนี้ นะครับ คุณจะได้ระบบ Android เลยเพียงแต่ว่าหน้าจอจะเป็นไซส์ที่ไม่ได้ถูกขยายเหมือนกับการเล่น หรือการใส่ interface Android แบบที่เป็นกล่อง Android ครับมันจะเต็ม แต่ว่าอันนี้แบบง่ายและประหยัดครับก็จะเป็นจอขนาดนี้ นะครับเหมือนกับการเล่น CarPlay ครับแต่ว่าเราจะได้ทั้ง นี่ครับ Google Map นี่ครับทุกท่าน Google Map ครับ โอเค มาถึงครับ YouTube ครับ Netflix ก็ได้ครับ รวมถึงมีแอปอื่นๆ เราจะเล่นอะไรก็ใส่เข้าไปครับ Netflix ก็คือเราก็มีรหัสสมาชิกก็ใส่เข้าไปครับ ทีนี้มาดู YouTube ครับ นี่ครับทุกท่าน YouTube ครับ ก็สามารถเล่นได้ตามที่ต้องการนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นถึงแรมสี่กิกครับ เรามาเล่นดูครับ ลูกเล่น YouTube สมมุติผมจะดูหนังนะครับ สั่งงานด้วยเสียงครับ The Wall Song นี่ครับ รายการที่ทุกท่านชอบครับ ก็สามารถดูได้ในนี้แล้วก็ YouTube ครับ ตอนนี้เป็นที่นิยมจริงเห็นไหมครับ ก็สามารถจะเล่นคอนเทนต์ต่างๆ หรือรายการโปรดของเราได้ขณะขับรถครับ ทำให้ไม่น่าเบื่อครับทุกท่าน โอเค แล้วนี่ก็คือ Android นะครับ ในระบบคันนี้ โอเคครับ แล้วมาลองทดสอบฟังคุณภาพเสียงจากลำโพงตรงรุ่น Groundzero ใน Porsche Panamera คันนี้นะครับ มาลองฟังสักสองเพลงครับทุกท่าน นี่ครับ
朋友越来越多，但是寂寞并不因此而少一点。
นักร้องอยู่ประมาณนี้
屋子里如果没有朋友来，
คันนี้บรรยากาศของเสียงจะเป็นการฟังแบบทั่วทั้งรถนะครับ
就感觉自己好像孤零零的站在十字路口一样。
เท่าที่รู้สึกคือเน้นการฟังแม้กระทั่งเก้าอี้ผู้บริหารด้านหลังด้วย
窗外车水马龙，我的朋友们想必也在里面穿梭不息吧。当然，寂寞
นะครับ อ่ะ อีกสักเพลง
并不代表空虚。
เพลงนี้เป็นเพลงที่เอาไปเทสเสียงเบสนี่ครับ สิ่งที่ช่วยได้คือพอเราแดมประตูตีขึ้น เราจะรู้สึกว่าเสียงเบสจะแน่นขึ้นเลยครับทุกท่าน โอเค แล้วนี่ก็คือคุณภาพเสียงนะครับในรถ Porsche Panamera คันนี้ครับ ติดตั้งที่มิลาสาขาราชพฤกษ์ครับ ใครสนใจสอบถามได้นะครับทุกท่าน